สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกประเด็นการเมืองไทยร้อนๆกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่หลายคนจับตามองกันมานาน ในที่สุดก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญเกิดขึ้นแล้วนะครับ มีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นความชัดเจนที่หลายฝ่ายรอคอยนะคะ เมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ก็มีพระราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง คุณอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง อย่างเป็นทางการแล้วค่ะเอ่อการแต่งตั้งครั้งนี้ก็ตามมาหลังจากการโหวตในรัฐสภาเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ซึ่งคุณอนุทินได้รับเสียงสนับสนุนไปถึง สามร้อยสิบเอ็ด เสียงเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากภาวะสุญญากาศทางการเมืองที่เอ่อยืดเยื้อมาหลายเดือนลงได้สักทีนะคะ
ครับ ก็นับว่าเป็นข่าวใหญ่จริง ๆ แล้ววันนี้เรามีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจอยู่ในมือชื่อว่า อนุทินนายกคนที่ สามสิบสอง รัฐบาลเปลี่ยนผ่านสู่การเลือกตั้งใหม่ แค่ชื่อนี้ก็บอกนัยยะแล้วนะครับ ว่าดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การตั้งรัฐบาลตามวาระปกติ แต่มันมีอะไรที่เอ่อเฉพาะเจาะจงกว่านั้นใช่ไหมครับ
สถานะเป็นรัฐบาลเปลี่ยนผ่านนะคะ ซึ่งหมายความว่ารัฐบาลชุดนี้เข้ามาพร้อมกับภารกิจที่เร่งด่วนมากๆ มีเป้าหมายเฉพาะหน้า และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ มีกรอบเวลาทำงานที่จำกัดจริง ๆ ค่ะ แค่ สี่ เดือนเท่านั้นเอง
โห แค่ สี่ เดือนเองหรือครับ ประเด็นเรื่องเวลา สี่ เดือนนี่แหละครับ ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลย มันเหมือนกับว่า อืม ทั้งมีความหวัง แต่ก็แฝงความท้าทายไว้เยอะมาก เอาล่ะครับ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าว่า กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ การแต่งตั้งครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่ทำให้เกิดขึ้น แล้วพันธกิจหลักๆ ที่ประกาศไว้คืออะไร และแน่นอน ภายใต้แรงกดดันเรื่องเวลาขณะนี้เนี่ย มันมีความท้าทายอะไรที่รออยู่ข้างหน้าบ้าง เริ่มกันที่จุดเริ่มต้นก่อนเลยครับ การที่คุณอนุทินชาญวีรกูลได้รับการเสนอชื่อ แล้วก็ได้รับเสียงสนับสนุนท่วมท้นขนาด สามร้อยสิบเอ็ด เสียงเนี่ย เอ่อ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ ในเมื่อบริบทการเมืองก่อนหน้านี้ มันก็ดูเหมือนจะยังหาทางออกกันได้อยู่พักใหญ่เลย
ค่ะ ต้องบอกว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ ที่ทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงได้นะคะ คือการตัดสินใจของพรรคประชาชน ซึ่งตอนนั้นเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักเลย คือพรรคประชาชนเขาเปลี่ยนท่าทีหันมาให้การสนับสนุนคุณอนุทินนะคะ แต่ว่าการสนับสนุนนี้ก็ไม่ได้มาแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ มีการวางเงื่อนไขสำคัญไว้ ห้า ข้อที่ทางพรรคภูมิใจไทยจะต้องตอบรับ ซึ่งการตอบรับเงื่อนไขทั้ง ห้า ข้อนี้แหละค่ะที่เป็นเหมือนตัวปลดล็อกทำให้สถานการณ์มันเดินหน้าต่อไปได้
เงื่อนไข ห้า ข้อ ฟังดูเป็นการต่อรองที่สำคัญนะครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า มีข้อไหนที่ถือว่าเป็นหัวใจหลัก หรือเป็นประเด็นที่แบบสังคมให้ความสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
มีเงื่อนไขที่โดดเด่น แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันมากที่สุดอยู่ สอง ข้อหลักๆ เลยค่ะ ข้อแรกนะคะคือข้อตกลงเรื่องการยุบสภาผู้แทนราษฎรภายในกรอบเวลา สี่ เดือน คือนับตั้งแต่วันที่คุณอนุทินได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกเนี่ยรัฐบาลนี้จะต้องยุบสภาภายใน สี่ เดือน อันนี้คือเงื่อนไขที่กำหนดอายุรัฐบาลนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับ สี่ เดือนนี้ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ ส่วนข้อ สอง ก็คือการที่รัฐบาลนี้จะต้องเดินหน้า ผลักดันกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างจริงจัง โดยมีเงื่อนไขย่อยที่สำคัญคือ ต้องเริ่มต้นจากการจัดทำประชามติถามความเห็นประชาชนก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะว่า เห็นด้วยกับการจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่
อ๋อครับครับ คือต้องทำประชามติก่อน แล้วค่อยไปขั้นตอนอื่น
ใช่ค่ะ
การยอมรับเงื่อนไข โดยเฉพาะเรื่องใหญ่ ๆ อย่างยุบสภาใน สี่ เดือน กับการแก้รัฐธรรมนูญที่ต้องเริ่มด้วยประชามติเนี่ยอืมฟังดูเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แต่การยอมรับตรงนี้เองสินะครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจสำคัญทำให้พรรคภูมิใจไทยสามารถไปรวบรวมเสียงสนับสนุนจากพรรคอื่น ๆ หรือแม้กระทั่งจากสวมาได้มากถึง สามร้อยสิบเอ็ด เสียง
ถูกต้องเลยค่ะ การตอบรับเงื่อนไขเหล่านี้ โดยเฉพาะ สอง ข้อหลักที่ว่าไปเมื่อกี้นะคะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันทำให้พรรคการเมืองต่างๆ รวมถึงสวส่วนหนึ่งด้วย ตัดสินใจให้การสนับสนุน เพราะมันสร้างความชัดเจนขึ้นมา ทั้งในเรื่องของเป้าหมายแล้วก็กรอบเวลาของรัฐบาลชุดใหม่นี้ คือหลายฝ่ายอาจจะมองว่านี่คือทางออกเฉพาะหน้าจากภาวะการเมืองที่มันติดขัดมานานนะคะ คะแนนเสียง สามร้อยสิบเอ็ด เสียงที่ได้มาในการโหวตเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ก็สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับที่ค่อนข้างกว้างขวางในรัฐสภา ทั้งจากสสและสว ก็เลยทำให้เส้นทางการขึ้นสู่ตำแหน่งนายกของคุณอนุทินในขั้นตอนสุดท้าย ค่อนข้างจะราบรื่นนะคะ
ครับ พอได้รับโปรดเกล้าอย่างเป็นทางการปุ๊บ คุณอนุทินก็ออกมาแถลงเลย เน้นย้ำเรื่องสถานะรัฐบาลเปลี่ยนผ่านทันที ตรงนี้ครับมีการลงรายละเอียดเกี่ยวกับภารกิจหลักๆ ที่ต้องทำไว้ยังไงบ้างครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ ในการแถลงครั้งแรกคุณอนุทินตอกย้ำจุดนี้มากๆว่า รัฐบาลชุดนี้คือรัฐบาลเปลี่ยนผ่านที่เข้ามาเพื่อทำภารกิจเฉพาะกิจจริง ๆ ในช่วงเวลาที่จำกัดมากๆ โดยระบุเลยว่ามีพันธกิจหลักที่ต้องทำให้สำเร็จภายใน สี่ เดือนนี้อยู่ สาม ประการด้วยกันค่ะ
สาม ประการหลักน่าสนใจครับว่ามีอะไรบ้าง แล้วจะทำได้จริงแค่ไหนในเวลาสั้นๆ แบบนี้
ค่ะ พันธกิจแรกเลยนะคะ ก็คือการริเริ่มกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ตามข้อตกลงเลยค่ะ คือต้องเริ่มด้วยการจัดทำประชามติถามความเห็นประชาชนก่อน ว่าเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือเปล่า แล้วถ้าหากผลประชามติออกมาว่าเห็นด้วย ก็จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไป คือการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรนะคะ ซึ่งจุดสำคัญมากๆที่เน้นย้ำคือ สสรชุดนี้จะต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทั้งหมด เพื่อให้มีความชอบธรรมแล้วก็ยึดโยงกับประชาชนอย่างแท้จริง
โห แค่พันธกิจแรกนี่ก็ดูมีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ทั้งทำประชามติ ทั้งเตรียมเลือกตั้งสสรอีก แล้วพันธกิจที่สองล่ะครับ
พันธกิจที่ สอง ก็สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้นั่นแหละค่ะ คือการยุบสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็จัดการเลือกตั้งทั่วไปครั้งใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องเกิดขึ้นภายในกรอบเวลา สี่ เดือนตามสัญญาที่ให้ไว้ เป้าหมายหลักก็คือการคืนอำนาจตัดสินใจทางการเมืองกลับไปสู่มือประชาชนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
ครับ ชัดเจนเรื่องคืนอำนาจแล้วพันธกิจสุดท้ายล่ะครับ
พันธกิจที่ สาม นะคะ คือการเร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นค่ะ ทั้งจากภายในประเทศเองแล้วก็จากประชาคมโลกด้วย โดยเฉพาะในมิติของเสถียรภาพทางการเมืองและเศรษฐกิจ เพราะว่าหลังจากที่เราเผชิญความไม่แน่นอนกันมานาน การมีรัฐบาลที่ชัดเจน แม้ว่าจะเป็นช่วงสั้นๆ เนี่ย ก็ถูกคาดหวังว่าจะช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นได้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ
เหมือนเคยได้ยินที่คุณอนุทินใช้คำพูดสรุปภาพรวมของรัฐบาลชุดนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่สะท้อนเจตนารมณ์ได้ค่อนข้างชัดเจน
ใช่ค่ะ มีประโยคนึงที่น่าสนใจแล้วก็สะท้อนภาพได้ดีทีเดียวท่านบอกว่า รัฐบาลนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นเพื่อครองอำนาจ แต่เพื่อวางรากฐานการปฏิรูปและคืนอำนาจให้ประชาชนโดยเร็วที่สุด ซึ่งก็เป็นการย้ำถึงบทบาทเฉพาะกิจจริง ๆ ค่ะ คือเข้ามาเพื่อจัดการเรื่องเร่งด่วนไม่กี่อย่าง แล้วก็ส่งไม้ต่อ ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะอยู่ยาว
ครับ พอรัฐบาลประกาศเป้าหมายชัดเจนแบบนี้ พร้อมกับกรอบเวลาที่จำกัดมากๆ เนี่ย เสียงตอบรับจากฝ่ายต่างๆ ในสังคมล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง ทั้งกลุ่มการเมือง ภาคธุรกิจ หรือว่าประชาชนทั่วไป มีความเห็นต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
ปฏิกิริยาก็มีหลากหลายมิติเลยค่ะ ถ้าเริ่มจากกลุ่มการเมืองก่อนนะคะ อย่างพรรคประชาชนซึ่งเป็นคนยื่นเงื่อนไขแล้วก็ให้การสนับสนุนเนี่ย เขาก็ออกมาแสดงความยินดีนะคะ ที่ตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ แต่พร้อมกันนั้นก็ประกาศชัดเจนทันทีเลยว่า จะทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มข้นมากๆ เพื่อให้แน่ใจว่ารัฐบาลจะทำตามข้อตกลงทุกอย่าง โดยเฉพาะเรื่องกรอบเวลา สี่ เดือน แล้วก็การแก้รัฐธรรมนูญ ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่า ถึงแม้จะสนับสนุนให้เกิด แต่ก็จะจับตาดูทุกฝีก้าวไม่ปล่อยผ่านง่าย ๆ ค่ะ
มองสถานการณ์นี้ยังไงบ้าง
พรรคเพื่อไทยก็มีท่าทีรับทราบผลการโปรดเกล้านะคะ แต่ก็ยังคงยืนยันในหลักการเดิมของพรรค คือมองว่าทางออกที่ดีที่สุดจริง ๆสำหรับประเทศ ก็คือการมีการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วที่สุด เพื่อให้ได้รัฐบาลที่สะท้อนเจตจำนงของประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ ก็อาจจะมองได้ว่ารัฐบาลเปลี่ยนผ่านชุดนี้เป็นเพียงแค่ขั้นตอนหนึ่ง แต่เป้าหมายปลายทางที่แท้จริง ก็ยังคงเป็นการเลือกตั้งใหม่
อ๋อ ครับ เข้าใจได้ แล้วในส่วนของภาคธุรกิจล่ะครับ หลังจากที่การเมืองดูเหมือนจะแกว่งๆมาพักใหญ่ การมีรัฐบาลใหม่เข้ามา น่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นบ้างไหมครับ
ได้ค่ะ อันนี้ค่อนข้างชัดเจน ภาคธุรกิจส่วนใหญ่เลยนะคะ แสดงความหวังออกมาค่อนข้างมาก คือพวกเขามองว่าการมีรัฐบาลเข้ามาทำงานได้เนี่ย ถึงแม้จะเป็นรัฐบาลอายุสั้น ก็ยังดีกว่าภาวะสุญญากาศที่มันไม่มีความแน่นอนเลย มันช่วยสร้างเสถียรภาพทางการเมืองในระยะสั้นขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมากในการฟื้นความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจ ทั้งในกลุ่มนักลงทุนไทยเอง แล้วก็นักลงทุนต่างชาติด้วย อย่างน้อยก็ทำให้พอจะคาดการณ์ทิศทางในระยะสั้นได้บ้าง แต่ก็คงเป็นการมองแบบเอ่อรอดูสถานการณ์อย่างระมัดระวังด้วย รอความชัดเจนในการดำเนินการตามแผนต่างๆ ของรัฐบาลอีกทีค่ะ
ครับ แล้วในมุมของประชาชนทั่วไปล่ะครับ เสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้าง มีความเห็นไปในทางเดียวกันไหมครับ หรือว่าหลากหลาย
เสียงจากประชาชนทั่วไปนี่ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะ คือมีกลุ่มที่สนับสนุนนะคะ แล้วก็มองว่านี่เป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้ประเทศมันเดินหน้าต่อไปได้ ลดความขัดแย้งเฉพาะหน้าลง แต่ในขณะเดียวกันก็มีประชาชนอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากๆ แล้วก็อาจจะยังมีความกังขาอยู่ โดยเฉพาะในประเด็นสำคัญสำคัญที่รัฐบาลให้สัญญาไว้ คือเรื่องการยุบสภาใน สี่ เดือน กับการผลักดันการแก้รัฐธรรมนูญให้มันเกิดขึ้นได้จริงตามที่พูดนะคะ คำถามสำคัญในใจหลายคนก็คือ มันจะทำได้จริงแค่ไหนภายในเวลาที่จำกัดมากๆแบบนี้
นั่นสิครับ ฟังดูแล้วภารกิจทั้ง สาม ด้าน โดยเฉพาะเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญกับการเตรียมเลือกตั้งใหม่ มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แต่มีเวลาแค่ สี่ เดือน ดูเหมือนว่าเวลาจะเป็นข้อจำกัด แล้วก็เป็นความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของรัฐบาลชุดนี้เลยนะครับเนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าเวลาคือความท้าทายอันดับหนึ่งจริง ๆ กรอบเวลา สี่ เดือนเนี่ยมันสั้นมากนะคะสำหรับการจะขับเคลื่อนวาระใหญ่ระดับประเทศแบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะแค่ขั้นตอนการทำประชามติอย่างเดียวก็ต้องใช้เวลาเตรียมการเยอะแล้ว ทั้งเรื่องข้อกฎหมาย งบประมาณ การรณรงค์ให้ข้อมูลประชาชน ไหนจะตามมาด้วยการต้องร่างกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสรอีก แล้วก็ต้องจัดการเลือกตั้งสสรอีก ทั้งหมดนี้มันเป็นกระบวนการที่ซับซ้อน แล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ การจะทำให้มันสำเร็จหรือว่าคืบหน้าไปได้อย่างมีนัยสำคัญภายใน สี่ เดือนเนี่ย พร้อมๆ กับการต้องเตรียมยุบสภา แล้วก็จัดการเลือกตั้งสสทั่วไปอีก มันเป็นเรื่องที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาแบบอ้อหนักหน่วงมากๆจริง ๆ
ครับ หนักหน่วงจริง ๆ และนอกเหนือจากแรงกดดันเรื่องเวลาที่มันบีบคั้นมากๆแล้วเนี่ยครับ มีปัจจัยท้าทายอื่น ๆ อีกไหมครับที่รัฐบาลชุดนี้ต้องเจอ แล้วอาจจะส่งผลต่อการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายได้
มีแน่นอนค่ะ อีกปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือแรงกดดันจากสังคม แล้วก็กลุ่มการเมืองต่างๆ ที่จับตาดูอยู่อย่างใกล้ชิดนี่แหละค่ะ คือถ้าหากรัฐบาลไม่สามารถทำตามสัญญาที่ให้ไว้ได้ตามกรอบเวลา หรือว่าถ้ากระบวนการแก้รัฐธรรมนูญมันดูเหมือนจะล่าช้า ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่าความไม่พอใจในหมู่ประชาชน แล้วก็กลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆ มันจะก่อตัวขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็อาจจะนำไปสู่การชุมนุมเรียกร้อง หรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองในรูปแบบอื่น ๆ ได้ ซึ่งมันก็จะยิ่งสร้างแรงกดดันซ้ำเติมให้กับรัฐบาลที่มีอายุสั้นอยู่แล้ว ให้ทำงานได้ยากขึ้นไปอีกค่ะ แล้วนอกจากแรงกดดันทางการเมืองนะคะ ก็ยังมีความท้าทายด้านเศรษฐกิจที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ถึงแม้ว่าการมีรัฐบาลจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นขึ้นมาได้บ้าง แต่ว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมทั้งของไทยเองแล้วก็ของโลกด้วย มันก็ยังคงมีความเปราะบางอยู่ การฟื้นตัวก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งเต็มที่นัก เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ต้องพยายามบริหารจัดการสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเข้มข้น แล้วก็มีเดิมพันสูงนี้ ควบคู่ไปกับการต้องประคับประคอง แล้วก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจไปพร้อม ๆ กันด้วย ซึ่งการจะสร้างสมดุลระหว่างสองเรื่องใหญ่นี้ ภายใต้ข้อจำกัดมากมาย ทั้งเวลา ทั้งแรงกดดัน ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากมากๆเลยค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ของรัฐบาลชุดนี้เหมือนกับการวิ่งผลัดระยะสั้นเลยนะครับ ที่ต้องวิ่งให้เร็วมากๆ แถมยังมีอุปสรรคขวางอยู่เต็มทางไปหมดเลย
ใช่ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ มันคือการวิ่งแข่งกับเวลาจริง ๆ วิ่งแข่งกับความคาดหวัง แล้วก็วิ่งแข่งกับความท้าทายรอบด้านเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมครับ ว่าการโปรดเกล้าแต่งตั้งคุณอนุทินเป็นนายกครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การปิดฉากภาวะสุญญากาศทางการเมืองเฉยๆ แต่มันคือการเปิดฉากสถานการณ์การเมืองในรูปแบบใหม่ที่เราเรียกว่ารัฐบาลเปลี่ยนผ่าน ซึ่งมีภารกิจเฉพาะกิจที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็เร่งด่วนอย่างยิ่ง คือการต้องริเริ่มกระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ และการคืนอำนาจสู่ประชาชนผ่านการเลือกตั้งใหม่ภายในกรอบเวลาแค่ สี่ เดือนเท่านั้น
ใช่ค่ะ สรุปได้แบบนั้นเลยค่ะ จุดเปลี่ยนครั้งนี้มันสร้างสถานการณ์เฉพาะกิจที่เรียกว่ารัฐบาลเปลี่ยนผ่านขึ้นมาจริง ๆ พร้อมกับภารกิจคู่ขนานที่หนักหน่วงมากๆ คือ ทั้งแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็เตรียมการเลือกตั้งใหม่ไปพร้อมกัน ดังนั้นคำถามใหญ่ที่มันแขวนอยู่ตอนนี้ แล้วก็ทุกฝ่ายกำลังจับจ้องมองอย่างไม่กระพริบตาเลยก็คือ รัฐบาลชุดนี้จะสามารถทำภารกิจที่ตั้งเป้าไว้อย่างท้าทายมากๆนี้ ให้สำเร็จลุล่วงได้จริงหรือไม่ ภายใต้แรงกดดันมหาศาลแล้วก็กรอบเวลาเพียงแค่ สี่ เดือนนี้ และเส้นทางหลังจากนี้ไปจะนำพาการเมืองไทย ไปสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ที่ราบรื่น เป็นที่ยอมรับแล้วก็นำไปสู่เสถียรภาพที่แท้จริงได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้คือสิ่งที่ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ ว่าผลลัพธ์ในอีก สี่ เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไร จะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ หรือว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางหรือเปล่า
มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าชวนคิดต่อนะคะ ทิ้งท้ายไว้ คือการที่ทุกอย่างมันต้องเร่งรีบไปหมด ภายใต้กรอบเวลาที่จำกัดมากๆ